ตอนนี้ก็อยู่ที่ป่ายูคานะครับ ตรงนี้ไอดีน่าสงสัยนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยมาดูกันนะฮะ ค่อนข้างนิ่งนะไอดีนิ่งมาก แล้วก็น่าสนใจคือตรงนี้ครับโอ้โหดิเศษไหมีเศษไหแตกด้วยนะนี่ เศษไหนะเศษไห เนี่ยเศษไห มีลุ้นนะมีลุ้นหุย อะไรเอ่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะลืมจุดเลยเมื่อกี้ตรงไหนเดี๋ยวเช็คใหม่ ตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาต mark ก่อนนะ mark ไปก่อน โอเค จับกัน เดี๋ยวตัวชี้เป้าเช็คดูครับว่าอยู่ลึกหรือเปล่า อยู่ไม่ลึกนะ ถ้าดังตรงนี้นะเดี๋ยวเราขุดตรงนี้แล้วงัดเลยนะจะได้ไม่โดนของนะ เนี่ย เอลซ่า ขึ้นมา เอา ยังไม่ได้เปิดเครื่อง <laughs> โอเคเมื่อกี้ไม่ได้เปิดเครื่องนะ อ่ะ ขึ้นมา นี่ เจอแล้วครับ เขียวเขียวนะฮะเป็นอะไร เออโฟกัสหน่อย นี่ครับเป็นเหรียญ นะฮะ เหรียญหนึ่งอัดนะครับนี่ของรัชกาลที่ห้านะฮะ นี่ หุย พระเศียรตรงด้วยพระเศียรตรงด้วยโอ้โห พระเศียรตรงนะพระเศียรตรงหายากนะ เจอของดีหายากแล้วครับนี่พระเศียรตรงนะฮะ โอ้โห โอเคครับของหายากนะฮะ เดี๋ยวลงประมูลในเพจ <laughs> เนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่โอเคครับผม